ลิงเลี้ยงลิง คอนเซ็ปต์ใหม่ งานเลี้ยงโต๊ะจีนลิง เสี่ยยี่แถลงท่ามกลางฝูงลิงรุมทึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณหน้าลานพระปรางสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายยงยุทธจิตวัฒนานุสน ประธานลพบุรีอินกรุ๊ป นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี ได้นำอาหารหวานเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เยลลี่ และผักผลไม้มาให้ลิงได้กิน ทั้งนี้เพื่อเป็นการนำร่องในการที่จะมีการจัดงานโต๊ะจีนลิงครั้งต่อไป
ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ จะมีสี่รอบ ยังไงก็ขอเชิญพี่น้อง ชาวไทยและชาวต่างประเทศมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีของเรานะครับ สี่รอบครับ อาหารมีประมาณสิบอย่างครับ ทุกอย่างมีออเดอร์มีโอ้ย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 
โดยในครั้งนี้ใช้คอนเซ็ปต์ลิงเลี้ยงลิง โดยการใช้โต๊ะที่ปั้นเป็นลิง แล้วนำอาหารไปวางไว้ให้ลิงกิน สำหรับวันนี้เป็นการทดลองเลี้ยง ซึ่งก็มีฝูงลิงหลายร้อยตัว ต่างก็วิ่งมาแย่งอาหารจากมือ ซึ่งยังไม่ทันที่จะได้วางบนลิง และในขณะที่นายยงยุทธได้พูดคุยกับสื่อมวลชนนั้น ฝูงลิงก็เข้ามารุมทึ่งอย่างเมามันการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงในครั้งนี้ใช้คอนเซปต์นี้ ก็เพื่อเป็นการป้องกันโรคฝีดาษลิง ถึงแม้ว่าในจังหวัดลพบุรีจะไม่มีแต่ก็ถือเป็นการป้องกันไว้ ส่วนงานจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะเริ่มรอบแรกเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โดยได้เตรียมอาหารไว้ สิบ อย่างด้วยกันนะครับ ภาพข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ ภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน